สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED กินเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ก็เสนอข่าวไม่ได้มีไว้ขายจบนะ leandro trossard นักข่าวชื่อดังและสื่อชั้นนำอีกมากมายรายงานตรงกันว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อลปฏิเสธข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดในการเซ็นสัญญากับ leandro trossard ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อลสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธข้อเสนอจากอัลอิตติฮัดทีมในลีกซาอุดิโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียที่ต้องการเซ็นสัญญากับ leandro trossard แนวรุกคนสำคัญของทีมอัลอิตติฮัดได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นเป็นการขอยืมตัว1ฤดูกาลพร้อมทั้งจ่ายค่ายืมจำนวน5ล้านยูโรหรือราว200ล้านบาทและมีออปชั่นในการซื้อถาวรในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ด้วยค่าตัวจำนวน 20-25 ล้านยูโรราว 800-1,000 ล้านบาทจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังและ The Athletic สื่อชั้นนำระบุว่าทีมของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่าดาวเตะทีมชาติเบลเยียมวัย 29 ปีไม่ได้มีไว้ขายเนื่องจากเขายังเป็นหนึ่งในนักเตะคีย์แมนของทัพเดอะกันเนอร์ในการลุ้นความสำเร็จฤดูกาล 2024 ทรอสซาซึ่งลงตัวจริงแมตช์แรกของซีซั่นในเกมลีกเสมอไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 1-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้โอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมช่วยต้นสังกัดชนะแอสตันวิลล่าและวูฟแฮมตันวันเดอร์เลสก่อนหน้านี้อาร์เตต้ายอมรับว่า trossard ต้องเจอกับสถานการณ์ยากลำบากเนื่องจากไม่ค่อยได้ลงเล่นตัวจริงของทีมโดยเหตุผลเพราะทัพปืนใหญ่มีขุมกำลังเชิงลึกตำแหน่งปีกซ้ายหลายคนเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ